เปิดสาเหตุทำไมแบมแบม GOT เซเว่น ถึงเรียกลิซ่า BLACKPINK ว่าพี่ลิส ล่าสุดนะครับใน Instagram account หนึ่งนะได้โพสต์ภาพแบมแบมและลิซ่ายืนคู่ท่ามกลางเด็กๆ คนอื่นอีกประมาณ เจ็ด คนนะครับ โดยโพสต์ภาพนี้นะ พร้อมระบุแคปชั่นว่าสาเหตุที่แบมแบมเรียกลิซ่าว่าพี่ลิสก็คือความสูง พร้อมกับบอกว่าตัวจิ๋วเอ้ย หลังจากนั้นนะครับก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะครับตัวเล็กมากเลยน้องแบมแบมตอนนี้สูงกว่าลิซ่าแล้ว แล้วคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรียกพี่ลิสเพราะให้เกียรติและแบมแบมเนี่ยมองลิซ่าเป็นแบบเหมือนพี่สาวจริงๆนะ และคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยเกิดก่อนแบมแบมตั้งสองเดือนแน่แต่พี่แบมเนี่ยเกิดเดือนห้าและพี่ลิสของเราเนี่ยเกิดเดือนสามเขาเลยให้เกียรติเรียกพี่ไงแบมเนี่ยตัวนิดเดียวเองนะแต่ตอนนี้เนี่ยโตมาหล่อเกาหลีไปแล้วนะแล้วคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าน้องแบมเนี่ยตัวเล็กมากและอ่อนมากมีหน้าสูงไม่เท่าลิซ่าเลยเรียกว่าพี่ลิซ่าซะเลย แล้วคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าดีใจจังเห็นภาพนี้จากวันนั้นนะเห็นทั้งสองคนเติบโตนะแล้วก็เจริญรุ่งเรืองโด่งดังมากๆเลย เอาเป็นว่านะก็เป็นความหลังของภาพนั่นเองนะทั้งสองคนนะพูดง่ายๆว่าเหมือนพี่สาวกับน้องสาวกันจริงๆเลยก็ว่านั้นเลยครับคุณผู้ชม